สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มุมการเมืองนะครับวันนี้พบกับคุณเจษฎา ที่สละและผมจตุรงค์แสงโชติกุลครับ แต่ก็ใช่ว่าจะถูกวิจารณ์แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับเมื่อช่วงการอภิปรายงบประมาณเนี่ยมีความเคลื่อนไหวมาจาก
อืม
Facebook
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีพีเอ็ม
อืม
โอ ซี
ครับ
โพสต์ภาพชุดชุดภาพพร้อมข้อความนะฮะ
ครับ
ภายใต้แคมเปญภายใต้ หัวข้อ
อืม
ที่ใช้ชื่อว่าลุงตู่เจ็ดปีแล้วไง
อ่าเจ็ดปีแล้วไงเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้ยินคำคำนี้บ่อยคำคำนี้เนี่ยแทบจะถูกพูดซ้ำๆจากฝ่ายค้าน
อืม
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มาเจ็ดปีผลงานเป็นอย่างไรมีอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้หรือไม่แต่ในฝั่งของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มีนี่แหละเจ็ดปีแล้วไง
ลุงตู่เจ็ดปีแล้วไง
อ่าเป็นการโชว์ผลงานครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาผมค่อยๆอ่านไปแล้วกันนะจะได้เห็นรายละเอียดโดยที่ไม่ต้องกลับไปอ่านซ้ำก็มีการหยิบยกผลงานของพลเอกประยุทธ์ครับเช่นโครงการบ้านประชารัฐแฟลตดินแดงใหม่
ครับ
เมืองและคุณภาพชีวิตพัฒนาคลองชุมชนเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนการเดินทางทางน้ำเรือไฟฟ้าพัฒนาปรับปรุงท่าเรือเมืองไร้สายพัฒนาชุมชนเมืองเก่าพัฒนาคลององอ่างแผงโซลาร์เซลล์โครงการสวนเบญจกิติจัดระเบียบเมืองพังงาการพัฒนาสนามบินภูมิภาคเตรียมเปิดสนามบินเบตง และโครงการระบบรางรถไฟฟ้าเก้าสายของประเทศไทยมีการโชว์ผลงานสถานีกลางบางซื่อรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงรถไฟไร้คนขับเชื่อมสนามบิน
คือจดมาให้จดมาให้ครบนะฮะ
เยอะไหม อ่า
จดมาให้ครบเลย
เดี๋ยวพูดไม่ครบไง
เดี๋ยวคุณไม่ครบ
อ่า
นะครับเพราะว่าก็มีภาพแล้วก็ข้อความอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ครับ
พร้อมกับแฮชแท็กฮะ
ว่ายังไงฮะ
เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะ
ทางเดินของตู่อันนี้แฮชแท็กหนึ่ง
ครับ
นะครับ แฮชแท็กเจ็ดปีลุงตู่รู้ แล้วต้องอึ้ง
อืมอึ้งไหม ต่อต่อแฮชแท็กต่อไม่ต้องตอบผมก็ได้
แฮชแท็ก ภาพไม่ได้ออกสื่อ
อ่า
นะครับและ สุดท้ายก็คือแฮชแท็กใครไม่ทำลุงตู่ทำ
นี่อันนี้เป็นการสื่อสารมาจากฝั่งของผมใช้คำว่ารัฐบาลเนี่ยเพจเพจนี้เป็นเพจของรัฐบาลอยู่แล้วฮะ
ครับ อืม
มีการสื่อสารผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา ซึ่ง เป็นการเผยแพร่ออกมาในช่วงที่มีการอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ระหว่างที่ฝ่ายค้านเขาพยายามโจมตีว่าเจ็ดปีเนี่ยทำอะไรแล้วมาตั้งงบแบบนี้จะทำอะไรต่อไปได้หรือเปล่า
อืม
ฝั่งของรัฐบาลเขาบอกเจ็ดปีแล้วไงเจ็ดปีทำนั่นโน่นนี่นี่โน่นนั่นเราอ่านจนครบให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย
อ่า ก็คือ <coughs> ในมุมของพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าเจ็ดปีเนี่ยก็มีผลงาน
อืม ครับ
นะครับ แตกต่างสวนทางกับฝ่ายค้านที่พยายามจะชี้พยายามจะเน้นย้ำว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์
อืม
รวมถึงสองปี
ครับ
หลังจากที่ ผ่านการเลือกตั้งมา
ครับ
ไม่ได้มีผลงานอะไร
ครับ
ถึงขั้นที่ว่าในช่วงการอภิปรายงบประมาณ พลเอกประยุทธ์พูดกลางสภานะครับวันที่หนึ่งมิถุนายน
ครับ อืม
มีอยู่ประโยคหนึ่ง ถ้าบอกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเจ็ดปี ผมก็น้อยใจเหมือนกันนะ
อ่าไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าไม่สะเทือนใจไม่ใช่แค่การตอบโต้ในการประชุมสภาเท่านั้นแต่มีการชี้แจงผ่านเพจนี้มาด้วย
อ่า ครับพูดกลางสภาวันที่หนึ่งนะฮะแล้ว
อืม
ข้อความภาพชุดนี้ปรากฏขึ้นมาในเพจ Facebook วันที่สอง
ครับ
แต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่า
อืม ครับ
ในโพสต์นั่นแหละ
ครับ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเอาละแน่นอนว่าเป็นการสื่อสารก็ย่อมมีผู้ที่สนับสนุนและเห็นต่าง
ครับ
คนที่สนับสนุนเขาก็ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ไป
อืม
แต่คนที่ เขาอยากจะเห็นมากกว่านั้นใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า ครับ
ไปทวงถามนโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐครับ
ครับมาดูโพสต์ที่ประชาชนทวงถามนโยบายกันหน่อยนี่ฮะขึ้นมาเลยเพจโปสเตอร์โปสเตอร์นี้คงจำกันได้นะครับถามถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่พรรคพลังประชารัฐเคยหาเสียงไว้ว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทมีนโยบายหาเสียงไว้จะเพิ่มเงินเดือนขั้นต่ำของปริญญาตรีเป็นเดือนละ สองหมื่น บาทอาชีวะจบมาฟาดไปเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเด็กจบใหม่จะงดเว้นภาษีให้ห้าปี
อืม
ผู้ค้าออนไลน์จะงดเว้นภาษีให้สองปีอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากตอนหาเสียงเนี่ย ตีปี๊บดังเลยลดภาษีบุคคลธรรมดา
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้โหอึ้งไหม
พร้อมกับคำถามที่ตามมานั่นแหละครับว่าเมื่อเปรียบเทียบ
ครับ
กับสองปีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ทำไว้
อืม
ประสบความสำเร็จดำเนินการตามนโยบายที่ประกาศไว้หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลังการเลือกตั้งมันก็มีคำชี้แจงออกมาจากทางพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ครับ
ในสมัยนั้นก็คือ
อดีตโฆษก
ทีมสี่กุมาร
อ่า
ที่ถูกเรียกว่าสี่กุมารเนี่ยแหละครับทีมโฆษกนะครับคุณกอบศักดิ์ภูตระกูล
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นโฆษกพลังประชารัฐ
ครับ
ก็เคยชี้แจงบอกว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย
อืม
เป็นนโยบายที่พลังประชารัฐหาเสียงเพียงแต่ตอนนี้ซึ่งหมายถึงตอนนั้น
ครับ
ยังไม่ใช่นโยบายเร่งด่วน เพราะการขยับขึ้นทีเดียวจะมีผลกระทบต่อภาคเอกชนแน่นอน จึงจะเสนอให้ขึ้นค่าแรงลักษณะเป็นขั้นบันได
อืม
และทุกจังหวัดก็ไม่ใช่ว่าจะได้เหมือนกัน
ครับ
ขึ้นกับทักษะการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นจะบอกว่าขึ้นเป็นขั้นบันได
อืม ครับ
ตอนนี้ผ่านมาสองปีแล้วน่าจะขึ้นสักขั้นสองขั้นสามขั้นแล้วหรือเปล่า
อืม
ขยับขึ้นไปถึงใกล้ๆสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า
อ่า
บาทบ้างแล้วหรือยัง
ก็เขาบอกว่าสถานการณ์มันปกติบันไดสองสามขั้นที่ท่านพูดถึงนั่นน่ะมันขึ้นลำบาก
ครับ ครับแน่นอนปัจจัยโควิดนะฮะก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่หลายๆแผนหลายๆโครงการหลายๆนโยบายเนี่ยอาจจะต้องถูกพับเก็บเข้าลิ้นชักไปก่อน
อืม ครับ อืม
หรือแม้
เพราะ
แม้แต่พรรคนโยบายกัญชา
ครับ
ของพรรคภูมิใจไทยที่ดูเหมือนว่าจะเดินหน้าไปค่อนข้างเยอะนะฮะ
อ่า อันนี้ดูเหมือนจะไปได้มากกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามีการตีปี๊บกันดังมีการแก้กฎหมายกัญชายังไม่ได้กัญชงก็ปลดล็อกไปก่อนเนี่ยนะแต่
อ่า อืม
นโยบายนี้นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแม้ว่าจะมีให้เห็นแต่แทนที่มันจะไปได้ไกลมันก็อาจจะติดขัดอุปสรรคกันจริงๆ
ก็ยังเห็นก็อย่างที่เห็น อ่า อืม
โดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่ไล่เรียงมาเนี่ยคืออยากจะบอกว่าการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ
คือ ครับ อืม
นะครับเป็นเป้าหมายสำคัญ ประการหนึ่งก็คือ สื่อสาร
ครับ
ให้กับผู้สนับสนุน
อืม
หรือบอกว่าสื่อสารให้กับกองเชียร์นั่นแหละ
กองเชียร์ เออ
อ่าฝั่งตรงข้ามจะฟังเข้าใจไม่เข้าใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจนะฮะ
ครับ
แต่การสื่อสารนี้จะมุ่งเน้นไปให้กับผู้สนับสนุน
เรียกคะแนนจากกองเชียร์ก่อน
อ่าฝั่งตรงข้ามจะยอมรับจะเข้าใจบางทีไม่ต้องก็ได้
อ่า
นะครับเป็นการให้ข้อมูลซ้ำๆให้กับผู้สนับสนุนได้เชื่อ
ครับ อืม
ผมไม่ได้บอกว่าฝั่งเดียวนะอ่าผมพูดเลยทุกฝั่ง
ครับ อืม
เชื่อ นำไปบอกต่อหรือไปกระทำการตามที่บอกซ้ำๆย้ำๆอย่างนั้นนั่นแหละ
อืม
อย่างที่บอกคือทุกฝ่ายใช้วิธีการลักษณะนี้นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นวาทกรรมการสร้างความเกลียดชัง
ครับ
hate speech ก็อาจจะเรียกว่าเป็นการผลิตซ้ำ
อืม อืม
ผลิตซ้ำวาทกรรมเหล่านั้น เช่นเช่น
ครับ
เช่นถ้ามีสื่อมวลชนสำนักหนึ่ง
อ่า
รายงานข่าวไม่ถูกใจ
ครับ
ซึ่งจะพบมากในช่วงที่ความขัดแย้งทางการเมืองสูงๆคู่ขัดแย้งก็จะพยายามผลิตซ้ำวาทกรรม
ครับ อ่า
ให้เกิดความเกลียดชัง
ครับ
ด้อยค่าสื่อมวลชนสำนักนั้น
อืม
เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายก็คือให้ผู้สนับสนุนไม่ดูสื่อมวลชนนั้นไง
อ่าท่านผู้ชมครับมาถึงจุดนี้เนี่ยผมจะขมวดแบบนี้แล้วกันนะ
อ่า
เรื่องของการสื่อสารทางการเมืองมันไม่ได้สำคัญว่าคุณพูดอะไรไม่พูดอะไรเท่านั้น
ครับ
แต่การกระทำครับการที่คุณอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่มีอำนาจในการตัดสินใจการใช้ทรัพยากรการใช้อำนาจกับนโยบายที่มีผลกระทบต่อคนหมู่มากไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยมันย่อมจะมีผลตามมา
ครับ
นี่ก็คือการสื่อสารทางการเมืองชุดหนึ่งและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะมีการโพสต์เพจเพจเหล่านี้ขึ้นมาบนทางช่องทางออนไลน์
อืม
ของรัฐบาลมันก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับอยู่แล้วไม่เฉพาะกองเชียร์แต่กองแช่งก็อาจจะมีปฏิกิริยาด้วยเนื่องจากอะไรฮะผลงานที่ท่านชูมาเนี่ยแน่นอนทุกรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยผมกล้าฟันธงว่ามันมีผลงานที่เอามาอวดกันได้แบบนี้แต่สิ่งที่คนคาดหวังมันน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
อืม อืม
เช่นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่ทำมีการรื้อระบบใหม่แล้วมันทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นไม่ใช่แค่มาอวดกันไม่ใช่มาขิงกันว่าทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นโครงการยิบย่อยเต็มไปหมด อันนั้นนายกไม่ต้องทำก็ได้
นี่คือสงครามข่าวสาร
ครับ
นะครับสงครามข้อมูลข่าวสารที่
อืม
ได้เห็นกันมาและจะได้เห็นกันต่อไป
ครับ
หลังจากนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดู อีกหนึ่ง การ เมืองที่ปรากฏการใช้สงครามข่าวสารเนี่ยแหละ
อืม
นะครับในการต่อสู้ข้อมูลกันนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่เพิ่งผ่านวาระแรกไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อคณะกรรมาธิการสัดส่วนแต่ละพรรค
อืม
อย่างที่ได้เกริ่นไปสั้นๆเมื่อวาน
ครับ
ก็มีตัวแทนฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะครับเสนอชื่อกันเข้ามา
น่าสนใจเลยทีเดียว
อ่า
นะฮะเพราะว่าดูตัวบุคคลที่เข้ามาเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยหลายคนน่าจะเรียกแขกได้พอสมควร
ครับ
ชื่อแรกฮะที่เข้ามาในสัดส่วนกรรมาธิการงบประมาณปี หกห้า มีชื่อของคุณปรินาไกรคุปด้วยนะ
อืม
มาในสัดส่วนโควต้าของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเธอคนนี้นะฮะตอนนี้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ระหว่างที่ศาลกำลังพิจารณากรณีทำผิดจริยธรรมร้ายแรง
ซึ่งถามมีคำถามตามมาว่าได้หรือเปล่า
หลังจากที่ไปพบ อ่า ครับ
นะครับความเป็นจริงก็คือว่าในชื่อกรรมาธิการ เสนอใครก็ได้นะครับเสนอคนนอกก็ได้
อืม ครับ
เสนอผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ได้เพราะว่าอย่างกรรมาธิการปีหกสี่ครั้งที่แล้วพรรคก้าวไกลก็ส่งชื่อคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามานะครับ
ครับ ครับ ใช่ อ่าอันนี้ประเด็นนี้ก็เคลียร์นะฮะถามว่าเข้ามาได้ไหมเข้ามาได้แม้ว่าจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่ศาลพิจารณาคดีนะครับแต่มันมีอีกชื่อหนึ่งครับที่เข้ามาในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ
เคลียร์นะฮะ ได้ครับ ครับ
แล้วชวนให้ตั้งคำถามเหลือเกินนั่นก็คือชื่อของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ครับ
คุณเรืองไกรเนี่ยช่วงสิบปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมอาจจะคุ้นชินกับการที่เขาเคลื่อนไหวในนามแกนนำของพรรคไทยรักษาชาติทสช
อืม
หรือว่าเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปยื่นคำร้องที่นั่นไปยื่นร้องเรียนที่นี่ไปยื่นตรวจสอบคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะแกนนำฝากของรัฐบาลตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสชมาจนถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปัจจุบันนี้ว่าง่ายๆก็คือฝ่ายตรงข้ามของพรรคพลังประชารัฐฝ่ายตรงข้ามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่มาวันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ จะใช้คำว่าย้ายขั้วย้ายค่ายได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณปีหกห้าในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ครับซึ่งก็อาจจะสะท้อนการเมืองสองฝั่งนะครับเอาละเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองหรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นหลักการเรื่องของการตรวจสอบที่
อยู่ไหนก็ได้ตรวจสอบใครก็ได้
อยู่ไหนก็ได้ไม่เลือกฝ่ายไหนฝ่ายไหนผิด
อ่า
ก็ตรงไปตรงมาตรวจสอบหมดไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
อ่ะ ดังนั้นเราไล่เรียงผ่านประวัติของคุณเรืองไกรเนี่ยสามช่วง
ครับ
เรื่องนี้มันสะท้อนภาพของการเมืองเหมือนกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวดูช่วงแรกก่อนครับช่วงชีวิตของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะหลายคนอาจจะจำไม่ได้ ช่วงแรกเนี่ยผมตีซะว่าเป็นช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนการปฏิวัติรัฐประหารคุณเรืองไกรเนี่ยสปอตไลท์ไปส่องที่เขาเคสแรกก็คือกรณีที่เขาเนี่ยไปซื้อหุ้นมาจากพ่อของเขา
ครับ
แล้วก็เสียภาษีครับเพราะว่ามันหลายล้านนะเนาะ
ฮะ
เสียภาษีให้กับสรรพากรปรากฏว่าสรรพากรเนี่ยไม่รับเสียภาษีบอกว่าไม่ต้องเสียก็ได้แต่คุณเรืองไกรยืนยันบอกว่า
อืม
ซื้อภาษีไอ้ซื้อหุ้นมาจากพ่อเนี่ยยังไงก็ต้องเสียภาษีซึ่งบรรทัดฐานที่เกิดขึ้นจากกรณีนี้มันกลายเป็นบรรทัดฐานที่ไปใช้กับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณมีการโอนหุ้นขายหุ้นให้กับคนในตระกูลชินวัตรแล้วก็ไม่เสียภาษีตอนนั้นจากสสก็ส่งเรื่องไปสวก็ตีปี๊บกันดังจนกลายเป็นหนึ่งในสิบสามคดีนะครับที่คตสนั้นใช้ตรวจสอบคุณทักษิณชินวัตรหลังการรัฐประหารในปีสี่เก้าแล้วชื่อของคุณเรืองไกรก็ไปเกี่ยวพันกับคตสอีกเพราะหนึ่งในคตสก็คือคุณหญิงจารุวรรณแล้วตอนนั้นคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็เป็นที่ปรึกษาของคุณหญิงจารุวรรณด้วยจึงทำให้ถูกมองว่าณช่วงเวลานั้นก่อนปีสี่เก้าเนี่ยคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะคือกลุ่มคนที่ตรวจสอบคุณทักษิณอย่างเข้มข้น
อืม ครับ
ว่าง่ายๆก็คือเป็นตัวการสำคัญที่ตรวจสอบรัฐบาลไทยรักไทยณช่วงเวลานั้น
อันนี้คือสองก่อน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การทำรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลคุณทักษิณนะครับ
อืมอยู่ตรงข้ามกับคุณทักษิณเลย
อ่า หลังปีสี่เก้า
อ่ะ
หลังปีสี่เก้านะครับเมษายนปีสี่เก้าคุณเรืองไกรลงสมัครสวแต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการทำรัฐประหารก็มีการแต่งตั้งให้เป็นสว
ครับ อืม
แล้วชื่อของคุณเรืองไกรก็ไปปรากฏอยู่ในกลุ่มสี่สิบสว
อ่า
สี่สิบสวก็อย่างเช่นพวกคุณสมชายแสวงการ
คุณไพบูลย์นิติตะวัน
คุณคำนูณสิทธิสมานคุณรสนาโตสิตระกูล
อ่า ครับ
นะครับกลุ่มตรงนั้น ทีนี้หลังการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชเข้ามาบริหารประเทศนะครับและคุณเรืองไกรก็เป็นผู้ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ให้ตรวจสอบ
นี่คุณสมัคร
การกระทำของคุณสมัครในการจัดรายการชิมไปบ่นไปว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ครับ
ส่งผลให้สุดท้ายคุณสมัครสุนทรเวชพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
และคุณเรืองไกรได้ฉายาเลยฮะ
ครับ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อืม
ล้มยักษ์อย่าง คุณสมัครสุนทรเวชผู้คร่ำวอดทางการเมืองได้
อ่าตอนนั้นชื่อเสียงมาแบบนั้นนะแต่จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบครับท่านผู้ชมช่วงชีวิตช่วงที่สามของคุณเรืองไกรนั่นก็คือช่วงหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันดีคืนดีคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ไปร่วมเวทีการเสวนากับกลุ่มคนเสื้อแดง
นปช
นปชแล้วในเวทีนั้นคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็เรียกตัวเองว่าผมเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งอยู่ในเวทีเสวนาของนปชด้วยนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ย คนก็ไม่ได้ตั้งคำถามของการ เปลี่ยนฝั่ง
อืม
ของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับกระทั่งเขามีชื่อเสียงขึ้นมาก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากการยื่นเรื่องตรวจสอบคนอื่นเนี่ยแหละ
อือฮึ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นมีการเลือกตั้งจำได้ไหมฮะก่อนที่จะมีการรัฐประหารมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
แต่ว่าเป็นโมฆะไปนะฮะ
เป็นโมฆะไปชื่อของคุณเรืองไกรเนี่ยไปอยู่ในสัดส่วนบัญชีรายชื่อ
พรรค
ของพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยฮะ
คุณเรืองไกรเนี่ยมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่ในลำดับ ที่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด ซึ่งลำดับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านผู้ชมสูงกว่าลำดับของสมัยนั้นมีชื่อ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เออยุคนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็อยู่ในบัญชีรายชื่ออยู่ในปาร์ตี้ลิสต์
ของเพื่อไทย
ของเพื่อไทยเหมือนกันแต่คุณเรืองไกรเนี่ยลำดับสูงกว่านะ
สูงกว่าฮะ
คือจริงๆลำดับในบัญชีรายชื่อเนี่ยมันบอกถึงศักดิ์ศรีอำนาจอิทธิพลในพรรคได้พอสมควร
ความโด่งดังนะครับรวมถึงว่าการถูกจัดลำดับความสำคัญ
อ่า สูงกว่าร้อยเอกธรรมนัสอะตอนนั้น
สูงกว่าร้อยธรรมนัสสูงกว่าเยอะด้วย
อ่าแล้วก็ได้มาเป็นสสสักครู่สักคราวไม่ทันได้รับรองการเลือกตั้งการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะไปตอนปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งในช่วงของการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้กลับมาไม่ได้กลับมาในนามของแกนนำพรรคเพื่อไทยละแต่กลับมาในฐานะของแกนนำพรรคไทยรักษาชาติเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อตั้งออกมาเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพรรคไทยรักษาชาติก่อนที่ไทยรักษาชาติจะถูกยุบไป
ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องพยายามแนะนำตัวคุณเรืองไกรว่าเป็นอดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาตินั่นแหละครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าเชิญฮะ
เปินว่าครับ เพิ่นว่าเราเล่ากันมาเนี่ยเราข้ามช็อตสำคัญ
อ่า
มันอยู่ตอนนี้แหละฮะตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะตอนนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐ
ยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐนะฮะฟังช้าๆนะครับ
พรรคที่เขากำลัง
อ่าอ่าอ่า
ย้ายขั้วมาเนี่ยเอาคุณเรืองไกรเนี่ยยื่นทั้งสองครั้งนะคุณไม่ใช่ครั้งเดียวครั้งแรกเนี่ยยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่เลือกตั้งยังไม่เสร็จเลย
อืม
ยื่นด้วยสามเหตุผลครับหนึ่งก็คือตอนนั้นคุณอุตตมะสาวนายนเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมเขาบอกว่ายังไม่ได้ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีไปเป็นหัวหน้าพรรคแล้วสองก็คือกรณีโต๊ะจีนของพรรคพลังประชารัฐระดมทุนโต๊ะละสามล้านสามก็คือการเสนอชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีตำแหน่งคสช.พ่วงท้ายมาด้วย
อันนี้ครั้งแรกนะฮะ
อันนี้ครั้งแรก
มีอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ไปยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐช่วงที่พรรคพลังประชารัฐกำลังเปลี่ยนเลือด
อ่า
กำลังทาบทามเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่นะฮะ
อ่า
ทีนี้ประเด็นก็คือไปใช้พื้นที่มูลนิธิป่ารอยต่อดำเนินการทางการเมือง
ครับ อืม
ซึ่งในมุมของคุณเรืองไกรก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ผิดหรือเปล่า
อืม
ผิดระเบียบหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะครับก็เป็น ความเคลื่อนไหวคือคุณเรืองไกรเนี่ยเคยยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐมาแล้วสองรอบนะฮะแต่คราวนี้เป็นกรรมาธิการงบประมาณในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
อ่า ที่สำคัญในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ว่าเนี่ยนะฮะนอกจากเขาจะยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะฮะในช่วงปลายปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความเคลื่อนไหวก็คือคุณเรืองไกรเองเนี่ยได้ประกาศลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเหมือนกันกลุ่มของคุณหญิงสุดารัตน์ออกไปทำให้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยพลาดจากการเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นท่าทีของคุณเรืองไกรเปลี่ยนฮะจากคนที่ตรวจสอบพรรคพลังประชารัฐคนที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นกลายเป็นคนที่มาตรวจสอบพรรคเพื่อไทยอย่างเข้มข้น ไล่เรียงกันหน่อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีสามครั้งด้วยกันที่เขายื่นตรวจสอบคนในพรรคเพื่อไทยครั้งแรกก็คือวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามยื่นปปชเนี่ยตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ลูกชายของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกรณีที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินที่ดินไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมาถึงมกราคมปีหกสี่ ยื่นปปชสอบคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นมือตรวจสอบทำงานด้วยกันมา
อ่าอ่า
กรณีไปสวมใส่นาฬิกาที่คาดว่าจะแพงเนี่ยนะ
ครับ
ในการแถลงข่าวและสุดท้ายก็คือมีนาคมปีหกสี่ไปยื่นตรวจสอบอันนี้สอบทั้งพลเอกประยุทธ์สอบทั้งพลเอกประวิตรแล้วก็ไปสอบคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยกรณีการแจงพระเครื่อง
ครับ
นะฮะในบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของปปช
คือจะบอกว่าโดนทั่วหน้าก็ใช่นะครับ
อ่า
อ่าเพียงแต่ว่าคุณเรืองไกรเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไว้เมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากที่ชื่อเนี่ยปรากฏว่าเป็นกรรมาธิการงบประมาณสัดส่วนพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
เขาบอกว่าปัญหาของพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ในการตรวจสอบงบประมาณเนี่ยดูเหมือนว่าจะ ไม่ตรงเป้าหมายซะทีเดียวนะครับดูเหมือนว่า
ว่าง่ายๆคือเขาจะบอกว่าตอนนี้เพื่อไทยอภิปรายงบประมาณปีหกห้าอ่อนไปหน่อย
อ่าคือจะไปบอกว่าจะให้คว่ำ
อ่า
คว่ำร่างในวาระรับหลักการเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าถ้าคว่ำเนี่ยเดี๋ยวผลกระทบมันมหาศาล
ครับ อืม
คือคุณต้องผ่านไปก่อน
ครับ
แล้วก็มาใช้กลไกของกรรมาธิการในการปรับแก้
ครับ
จะมาบอกว่าคว่ำเนี่ยไม่ถูกต้อง
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดทำงบประมาณใหม่อีกหกเดือนนะฮะ
อืม
กว่าจะเอาเข้ามาใหม่แล้วผลความเสียหายมันมากมายเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องแต่ทีนี้
ครับ ครับ
เมื่อวันนี้ฮะเมื่อวานนี้คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อ่าฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
ให้สัมภาษณ์กรณีนี้ครับ มีโค้ดสำคัญมีคำพูดสำคัญก็คือ ไม่มีอะไรให้น่าสงสัยครับ
ครับ
จากกรณีที่คุณเรืองไกรมาเป็นกรรมาธิการสัดส่วนพลังประชารัฐ
ไม่แปลกเพราะอะไร
เพราะคุณเรืองไกรสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมาเป็นเดือนแล้ว
อ้าวนี่
ข้อมูลนี้ค่อนข้างตรงนะฮะ
อันนี้ต้องอึ้งนะ
ข้อมูลนี้ค่อนข้างตรงนะฮะเพราะว่าคุณเรืองไกรให้สัมภาษณ์ว่ายื่นใบสมัครไปแล้วประมาณน่าจะประมาณเมษายน
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ถ้าถ้าข้อมูลผิดขออภัยแต่ว่าข้อมูลค่อนข้างตรง
สองฝ่ายตรงกัน
อ่าคุณวิรัตเนี่ยบอกว่าเราอันนี้หมายถึงพลังประชารัฐนะฮะ
ครับ
เราเป็นพรรคใหญ่บางอย่างที่เราขาดไปก็ต้องเติมเสริมส่วนนั้น
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการพิจารณางบประมาณ
ครับ
และเห็นว่าคุณเรืองไกรสามารถทำได้ก็มาเสริมตรงนั้น กรณีนี้ดูนะฮะยังไม่น่าตกใจคุณบอกคุณอึ้งแล้วแต่คุณวิรัตบอกว่ายังไม่น่าตกใจ
อ่า
ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ครับ
อ่าหมายถึงใครหรือจะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย
อาจจะมีอีก อาจจะมีอีก
ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะ
อ่าทีนี้คนก็มีคำถามคุณวิคุณเรืองไกรเนี่ยเคยยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐนะ
อืม ครับ
จะมาทำงานกันได้เหรอ
โกรธหรือเปล่า ยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐไม่พอยื่นตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยื่นตรวจสอบพลเอกประวิตรด้วย
และล่าสุดอย่างที่ผมบอกคือยื่นตรวจสอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อ่าทีนี้คุณวิรัชก็บอกว่าพลเอกประวิตรทราบเรื่องแล้ว
อ่า
และและระบุว่าใครทำงานอะไรได้ก็ขอให้มาช่วยกันทำงาน
ไม่โกรธนะ
ก็จบกัน
จบกัน
อ่ะ
ไปถึงที่จั่วไว้ท่านผู้ชมสองข้อนะตอบตัวเองแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองหรือเป็นเรื่องของการตรวจสอบที่จะอยู่จุดไหนก็ตรวจสอบใครก็ได้
ครับ ครับ
เรื่องนี้ท่านผู้ชมน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วครับมาดูควันหลงการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันหน่อยนะครับหลังจากที่มติเนี่ย เราเล่ากันไปเมื่อวานละมติไม่รับหลักการอยู่ที่สองร้อยหนึ่งเสียงของฝ่ายค้านแต่มีคนตาดีฮะไปไล่ชื่อดูปรากฏว่าเสียงของฝ่ายค้านมันหายไปสิบเอ็ดเสียงอะครับสิบเอ็ดเสียงนั้นไปอยู่ที่พรรคไหนเป็นงูเห่าหรือเปล่า
ครับ อืม
อ่ะตรวจสอบกันหน่อยนะครับ เยอะสุดเนี่ยปรากฏว่าไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับมีห้ารายชื่อด้วยกันนะครับที่ไม่ได้ลงมติให้กับพรรคในวันนั้นดูชื่อเลยฮะ คนแรกก็คือนายจักรพัฒน์ชัยศาสตร์นะครับเป็นสสอุดรธานี คนที่สองนายชัยวัฒนา ติน
ตินรัตน์
ตินรัตน์สสมหาสารคามคนที่สามนางสาวพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีคนที่สี่นายพลภูมินะครับสสกทมคุ้นชื่อกันอยู่แล้วคนสุดท้ายคนที่ห้านายวันชัยเจริญนนทสิทธิ์สสนนทบุรีห้าคนนี้
คือก็มีชื่อที่ถูกจับตามองซ้ำๆนะครับเพราะว่าก็มีความเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้ออกมาหลายครั้งเหมือนกันในการโหวต
คือมันซ้ำเดิมอะที่เขาไม่โหวต
อ่า คือสสหลายคนเนี่ยโหวตสวนมติหลายครั้งนะครับบางคนก็ใช้วิธีการแบบว่าเลี่ยง
ครับ อืม
ไม่เข้าไปประชุมสภาไม่เข้าไปโหวต
ครับ
เรื่องนี้ครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองชี้แจงบอกว่ากรณีสสไม่ร่วมประชุม และไม่ลงมติ ตามมติของพรรคก็กำลังตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะ ก็ต้องไล่รายชื่อกันไล่เหตุผลกัน
อ่า ครับ
แต่ว่ากรณีนี้ครั้งล่าสุดนี้นะครับคุณประเสริฐบอกว่ามีอย่างน้อยสองคนที่แจ้งล่วงหน้าว่าลานะฮะ
สองในห้าเนี่ยนะ
ก็คือคุณพลภูมิกับคุณวันชัยแจ้งล่วงหน้าว่าไม่สบาย
อืม ครับ ครับ
ส่วนที่เหลือกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ครับ
ไปฟังเสียงคุณประเสริฐครับ
ไม่มีที่ เป็นสสพรรคเพื่อไทยแล้วโหวตสวนนะครับ แต่มีสสของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ลงมตินะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่ได้แจ้งพรรคมาแจ้งตัวผมมาในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคเนื่องจากว่าไม่สบาย นะครับ อย่างเช่น ท่านพลภูมิอย่างนี้ไม่สบายนะครับ ท่านสสวันชัยไม่สบาย นะครับ ส่วนท่านอื่นๆเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบถามเหตุผลนะครับ ว่าเพราะเหตุไร จึงไม่มาลงมตินะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พรรคจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
เรียกได้ว่าก็ไม่ต่างจากการลงมติหลายๆครั้งนะที่ดูแล้วเนี่ยฝ่ายค้านเหมือนว่ามติก็ไม่เป็นเอกภาพนะครั้งนี้ก็เหมือนกันแล้วดูเหมือนว่าก็ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยแค่อย่างเดียวด้วยนะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วภายในพรรคแต่ละพรรคเองเนี่ยเขาอาจจะรับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าไปต่อด้วยกันยากเพียงแต่ว่าภายใต้ข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญเนี่ยการจะใช้กระบวนการขับออกจากพรรค บางพรรคเขาก็มองว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณธีรเดชบอกก็คือไม่ได้มีแต่เพื่อไทย
อืม ครับ
เมื่อสักครู่คุณบอกว่าหายไปสิบเอ็ดแต่เพื่อไทยเนี่ยหายไปห้าเอง
อ่า
ถ้าเริ่มจากเพื่อไทยก็คือห้าเสียงเท่านั้นนะครับ
ครับ
ไล่เรียงกันครับ
เขาดองไว้พรรคอื่นๆอีก
เก้า ก้าวไกลนะครับสี่คนนะครับแต่อันนี้โหวตรับเลยนะฮะ
อ่า ครับ
โหวตรับหลักการนะครับคุณขวัญเลิศพา
โหวตหนุนฝั่งรัฐบาลเลย
ขวัญเลิศพานิชมาศนะครับสสชลบุรีคุณคารมพลพรกลางสสบัญชีรายชื่อ คุณพีระเดชคำสมุทรสสเชียงรายและคุณเอกภพเพียรวิเศษสสเชียงรายเช่นกันจริงๆมีคุณ
ครับ
ณัฐนิชาบัวเพื่อน
อ่าคนนี้เขาบอกเขาลาป่วย
นะครับอีกท่านหนึ่ง อันนี้ป่วยนะครับแจ้งล่วงหน้าแล้ว
อืม ส่วนที่เหลือนะฮะรายชื่อก็อยู่ในพรรคประชาชาติหนึ่งคนครับก็คือคุณอนุมัติสุสารอนะฮะสสปัตตานีพรรคประชาชาติอันนี้ก็ตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วส่วนรายชื่อที่เหลือที่ไปอยู่ฝั่งโน้นก็คือสสของพรรคเศรษฐกิจใหม่ซึ่งประกาศว่าย้ายไปร่วมรัฐบาลแล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือของเศรษฐกิจใหม่เนี่ยก็มีบางคนนะครับที่เขาลงมติไม่รับหลักการเหมือนกัน นะฮะเอาละฮะปิดท้ายกันสั้นๆท่านผู้ชม
มี Facebook ของคุณอานนท์นำพานะครับเคลื่อนไหวมาเมื่อวันสองวันก่อน
อืม ครับ
ได้ดูภาพเลยฮะ ปัญหาแรกที่ต้องจัดการคือเอาระบอบประยุทธ์ออกไป
อืม
จะรอโควิดหายก่อนหรือเอาออกไปก่อนโควิดถึงจะหาย
ครับ อันนี้ก็เป็นท่าทีของคุณอานนท์นำพานะครับหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวว่าง่ายๆหลังจากได้ประกันตัวในการสู้คดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกมาก็เดินหน้าเคลื่อนไหวต่อ
คือ เรื่องนี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าแตกต่างจากสิ่งที่แกนนำราษฎรเคยพยายามจะสนับสนุนสารให้ผู้สนับสนุนเข้าใจหรือเปล่าว่าต้องปฏิรูปสถาบันก่อนเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็กลายเป็นธงนำตามความเชื่อ
ครับ
ของแนวร่วมหรือผู้สนับสนุนนะครับคือถ้ายังจำกันได้ช่วงปีก่อนเนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช
อืม
เขาย้ำชุดความคิดของตัวเองบอกว่าต้องมุ่งเน้นสองข้อเรียกร้อง
ครับ
ก็คือ
ประยุทธ์ออกไป
ให้รัฐบาลลาออกนะครับแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญปรากฏว่าใช้คำว่าใช้คำว่าทัวร์ลงก็ได้
ครับ อ่า
กินข้าวทีละคำกินข้าวมากี่หม้อแล้ว อ่า
อ่า
หรือถ้าอยากมุ่งเน้นสองข้อแรกก็มานำการชุมนุมเอง
แต่สุดท้าย
นำเองจริงฮะ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะตอนนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวเสมอ
อ่า
แม้ว่าจะจัดการชุมนุมในพื้นที่จริงไม่ได้ก็จัดเวที
ออนไลน์
ออนไลน์ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายกันนอกสภาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่า จะเห็นพ้องกันแล้วหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วโพสต์นี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวใหม่
อืม ครับ
ชวนคุณผู้ชมจับตาความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ